ต่อมา ถามว่า อันนี้จาก คลิปสอนซื้อหุ้นปันผลนะครับ ถามว่าผมสงสัยนิดนึงครับ คือสมมุติว่าผมซื้อหุ้น AIS ตอนราคา 147 บาท ผมจะได้ปันผล
อืม
8.84% แล้วผมถือยาวก็คือยังได้ปันผลในเปอร์เซ็นต์นี้ถูกไหมครับ
โอเค ใช่ก็อาจจะใกล้เคียงนั้นหรือมากกว่านั้น เพิ่มขึ้นไป
หรือว่าผมซื้อในราคา 147 บาท พอราคาหุ้นขึ้นไปถึง 184 บาท ปันผล ก็จะเหลือแค่ 3.98%
อ๋อคืออย่างนี้
ไม่ใช่ใช่ไหม
<coughs> คืออย่างนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะใช้ฐานไหนมาคำนวณเปอร์เซ็นต์ปันผล ใช่ไหมครับ <coughs> บอกงี้ก่อนว่า อย่างที่บอกว่าจุดประสงค์ของการซื้อหุ้นมันไม่เหมือนกันนะครับ <coughs> ถ้าเราอยากเป็น passive investor เราอาจจะซื้อ advance นะครับเพื่อต้องการปันผลใช่ไหม วันแรกที่เราลงทุนด้วยเงิน100บาทสมมติแล้วกันนะสมมติ100บาทนะสมมติ100บาทเนี่ยโอเคเราอาจจะได้ปันผลมา 8% เพราะเราซื้อถูกไงใช่ไหมครับ
ครับ
พอผ่านไป1ปี2ปีราคาหุ้นเนี่ยมันกลับขึ้นมาเป็น180เป็น200บาทสมมตินะครับ ปันผลเนี่ยมันก็ยังประมาณ 8% อยู่เมื่อเทียบกับเงินลงทุนก้อนแรกใช่ไหม แต่ ถ้าเราเป็นนักทุน VI เราเนี่ยอยากรู้ว่าพอร์ตเราเนี่ยมันโตขึ้นแค่ไหนดังนั้นเนี่ยเราจะ mark to market ตอนนี้นะ <coughs> เรามักจะ mark to market คือเราจะปรับให้พอร์ตของเราเนี่ยมันเป็นปัจจุบันเสมอดังนั้นในปีที่2เนี่ยเราจะขยับฐานขึ้นมาเวิร์ดเราจะไม่ใช่ฐานเราจะไม่ใช่100บาทแล้วฐานเราจะเป็น200บาท
อืม
เนอะดังนั้นเนี่ยปันผลในปีที่2ของ VI ก็อาจจะเหลือแค่สัก 4% นะ <coughs> เพราะปัจจัยเนี่ยเราไม่ได้อยากรู้ว่าเราได้ปันผลมาใช้เท่าไหร่เราอยากรู้ว่าผลตอบแทนทั้งพอร์ตทั้งปีนี้นะทั้งปีนี้มันกี่เปอร์เซ็นต์ นะสมมติว่าเราราคาหุ้นขึ้นมา 100% ก็100%แล้วได้ปันผลอีก 4% รวมกันเป็น 104% อย่างนี้เป็นต้น
อืมคือสรุปว่าถ้าคุณอยากรู้ว่า
เรามา
ตัวเองได้เงินปันผลกี่เปอร์เซ็นต์น่ะ โดยธรรมชาติเราก็จะเทียบจากเปอร์เซ็นต์เมื่อตอนราคาที่เราซื้อ
จากเงินลงทุน ใช่
โดยไม่ได้สนว่าราคาวันนี้มันมากกว่า
ใช่
วันนั้นแค่ไหน
ถูกต้องถูกต้อง
นะครับ เราก็ยังได้เปอร์เซ็นต์เท่ากับวันนั้นที่เราซื้อเมื่อเทียบกับราคาที่เราซื้ออยู่ดี
ใช่ถูกต้อง
แต่เนี่ยพี่ภาคกำลังบอกว่าปกติ VI เนี่ยอยากจะแบบวัด สอบตัวเองอะสอบตัวเองว่าปีนึงเนี่ยทำผลแทนเฉลี่ยต่อปีได้เท่าไหร่
ใช่
นะครับก็เลยต้องเหมือนปรับฐาน
ใช่ ใช่ขึ้นทุกปี
ราคาขึ้นมา เพื่อเดี๋ยว สมมุติว่าปี63ก็ขยับขึ้นมาปี64แล้วเดี๋ยวปี 64จบจะได้เทียบกับปี65ว่าผลตอบแทนเราดีขึ้นเท่าไหร่ทีนี้ไอ้เงินปันผลมันก็เป็นส่วนหนึ่งของ
ใช่ ใช่
ผลงานของเราด้วย
ผลตอบแทนใช่ถูกต้อง
เราก็เลยมาคิดจาก ฐานใหม่นี้
ฐานใหม่ ใช่
อืม
ถูกต้องครับ ในขณะที่ถ้าเป็น passive investor เนี่ย เขาจะมองแค่ว่าจากฐานเก่าจากเงินลงทุนดังนั้นเนี่ยวิธีการคิดจะไม่เหมือนกัน
ครับ
ถ้าเป็น VI เนี่ยจะคิด mark to market ถ้าเป็น
ครับ
passive investor เนี่ยเขาจะเป็น mark to ทุนอะ <laughs> mark to capital อะเออคือ mark to แบบ
อ่า
to ต้นทุนอะนึกออกไหม mark to cost อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ประมาณนี้
เอ๊ะอันนี้วิธีนี้พี่มีสอนในเวิร์กช็อปได้ปะ เหมือนเคยเห็นสอนรุ่นแรกๆแต่รุ่นหลังๆไม่รู้ยังสอนอยู่ปะ เพราะอันนี้เวลาทำพี่ทำนั่งทำใน Excel กรอกเองใช่ป่ะครับ
ใน Excel ใช่ใช่ <coughs> คือหลังๆ รุ่นแรกสอนแต่ว่ารุ่นหลังๆเนี่ยมันคือมันซ้อนไฟล์มันค่อนข้างซับซ้อน <coughs> ก็เลยไม่ได้สอนในคลาส
อืม
แต่ว่าพี่มีทำคลิปสอนไว้ต่างหาก
อ๋อ
อืม
อ่ะก็อยู่ใน กลุ่มแหละกลุ่ม member นะครับใช่ไหมฮะ
ใช่
เผื่อลูกศิษย์ฟังอยู่
ใช่ อืม
อ่ะ โอ